ตอบท่านต่อไปครับ
ก็สวัสดีค่ะนัน V22 นะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง คือเต้ยพูดยาวมากบางอย่างก็ลืมไปนี่ <laughs> ยาวมากจริง ก็ จริงๆนิสัยส่วนตัวของนันจริงๆเวลาในเรื่องของการทำงานจะค่อนข้างเครียดนะคะแล้วก็ มันเหมือนจริงจังไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เกิดความผิดพลาดจนต้องโดนลงโทษกับหงหยกขึ้นมาเพราะว่าเราปรึกษากันแล้วก็ เลือกสถานที่ที่จะคุยที่เราคิดว่าแบบเราไม่อยากให้เรื่องเนี้ยใครได้ยินมันเหมือนต้องการพื้นที่ส่วนตัวบ้างซึ่งทุกคนในนี้ไม่มี เราไม่มีพื้นที่ที่เราจะแบบคุยอะไรเรื่องที่มันแบบ เรื่องส่วนตัวของเราได้เลยอะค่ะคือมันบางครั้งมันอึดอัดมากจนแบบ เฮ้ยประเด็นที่คุยกันส่วนใหญ่ก็จะ เห็นคนนั้นไหมที่มาคอนเสิร์ตคนนี้เขามาหรือเปล่า เป็นประเด็นของคนข้างนอกที่เราแบบอยากรู้อะค่ะแล้วเราก็จะสังเกตกันตลอดว่าคนนี้มานะคนนั้นมานะ แล้วมุมมองของเราก็จะคล้ายกันเราก็เลยคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับว่า คนนั้นมาไหมคนนี้มาหรือเปล่าแล้ว จริงๆเราเหมือนคนที่ลักษณะคล้ายกันคือขี้น้อยใจอะค่ะคือถ้าคนนี้มา เราเหมือนหากำลังใจว่าเฮ้ยถ้าคนนี้มาเรามีนะกำลังใจแต่ถ้าเขาไม่มาแล้วมันเป็นยังไงมันเหมือนกับว่าเราเอาตัวเองอะ ที่อยู่ข้างในอะไปขึ้นกับคนข้างนอกแล้วเราก็เลยคุยกัน แต่พอบทลงโทษหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้มองว่ามันหนักหรือมันเบาแต่มองว่ามันเตือนสติเรากับการที่เขาลงโทษให้เรารู้ว่า เฮ้ยคุณใช้ชีวิตอยู่ในเนี้ยคุณก็ต้องคิดอยู่ในเนี้ยคิดอยู่กับหน้าที่ของคุณซึ่งคุณเลือกที่จะเดินเข้ามาเองเต็มใจ ฉะนั้นบทลงโทษที่คุณโดนคุณก็ต้องเต็มใจที่จะรับมันเหมือนกันซึ่งนายก็มองว่าน้องอีก2คนก็เต็มใจหรืออีก4คนที่โดนเตือนก็เต็มใจเพราะมันคือการเตือนสติมันเหมือนการที่ครูเดินเข้ามาในบ้านอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วมันดีใจมากที่ครูมา เป็นรอบที่แบบได้ยินเพลงแล้วแบบประทับใจที่สุดเลยเพราะแบบอยากเจอครูมากเนี่ยค่ะ ก็ต้องขอโทษนะคะแฟนคลับ ทุกๆคนที่แบบมีความประพฤติไม่เหมาะสมอย่างแบบการที่เราขี้เกียจแล้วก็นอนอะไรเงี้ยคือบางครั้งมันรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็แบบอยากพักแล้วก็รู้สึกว่าการนอนมันแบบมันดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่บางทีมันเลยจุดที่แบบมันพอดีไปอะค่ะแต่ก็ ความตั้งใจมันมีแบบเกินร้อยเลยล่ะแล้วก็วีคนี้เป็นเพลงที่เราถนัดเป็นเพลงที่เราชอบ ก็อยากเลือกเพลงเนี้ยเพื่อบอกทุกๆคนว่าแบบ สิ่งที่เราคิดอยู่ความรักที่เรามีอะ เราไม่สามารถจะไปแบบบอกคนตรงหน้าได้ตรงๆเป็น2คนนะคะแต่เราอยากจะบอกผ่านเวที AF ผ่านเสียงของเราให้ทั้งเพื่อนๆแล้วก็คนดูรู้ว่าเรารู้สึกยังไง เพราะการที่เราอยู่รวมกันอ่ะมันต้องมีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เราต้องมีความแบบไม่ชอบอันนั้นไม่โดนอันนี้ แต่การที่เรายิ่งอยู่นานกันไปนี่วีคที่7อะค่ะความผูกพันมันแบบมันเยอะมากมันลบตรงนั้นไปได้เยอะมากเหมือนกันความเป็นเพื่อนมันมีค่อนข้างสูงอะค่ะแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่า ขอบคุณ ทุกๆคนที่แบบช่วยโหวตพวกเราทุกๆคนเหมือนกันที่แบบได้อยู่ถึงวีคนี้ซึ่งแบบไม่รู้ว่าคุณเสียเงินไปเท่าไหร่อ่ะเพื่อให้เราได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วบางครั้งเราไร้สาระ มันก็ดูแบบมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลที่เราจะได้อยู่อะค่ะ ซึ่งพอมีครูมาเตือนสติหรือว่ากับบทลงโทษหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนกลับไปอยู่กับวีคหนึ่งที่เราตั้งใจมากๆ แล้วก็แบบรู้ตัวว่าต้องทำอะไร ซึ่งวันนี้ทุกคนเป็นคือทุกคนไม่เห็นใครหลับเลย ไม่เห็นใครแบบพัก ไม่เห็นใครเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำซึ่งมันแทบจะดีกว่าที่ผ่านมาทุกๆวันด้วยซ้ำที่เราคิดว่าเราพอแล้วเราเต็มที่แล้ว แต่เราอาจจะยังก็ได้ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคะแนนโหวตทุกๆ ป้ายไฟของทุกๆคน เวลามองป้ายไฟนั้นไม่ได้มองว่าของตัวเอง มองว่า มันมีของทุกๆคนอยู่จริงๆแล้วเราก็ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ หรือว่าคนที่มาชูป้ายอยู่แบบหน้าซอยอะไรเงี้ย คือจะห่วงเขามากว่าเขาจะกลับบ้านยังไง เพราะมันดึกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อยากให้ทุกคน ติดตามพวกเราต่อไปชีวิตในนี้มันก็คือชีวิตจริงข้างนอกค่ะ เราโกหกอะไรไม่ได้เราเฟกกันไม่ได้จริงๆเพราะมันแบบตลอดเวลา <laughs> มันยากมากที่จะแบบไม่เป็นตัวเองอะค่ะ มันก็ยากมากที่จะแบบไม่เครียดมันคือนันที่แบบมันอาจจะมีมุมนี้เยอะหน่อยแต่ว่า ก็พยายามจะผ่อนคลายแล้วก็ ไปกับเสียงเพลงไปกับเพื่อนๆก้าวไปพร้อม ๆ กัน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรา ขอบคุณทุกคนที่ดูพวกเรานอนตื่น บ้าบอคอแตกอะไรก็ตาม ซ้อมไม่ซ้อมขี้เกียจคือ มันคือมุมมองที่เกิดขึ้นจริงในสังคมก็อยากให้เป็นตัวอย่างค่ะว่า คนที่ขยันก็ได้ คนที่ไม่ขยันก็ไม่ได้ คนที่ควบคุมตัวเองได้ก็จะอยู่ได้ในสังคมจริง ๆ ก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุก ๆ อย่าง ที่เกิดขึ้นใน AF10 ค่ะ